มิตาครับ เชิญครับ
พี่หินตุ่มขอนั่งข้างพี่คนสวยนะจ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตุ่ม
ได้ไงอ่ะแฟนพี่นุ้ยแฟนพี่พี่เจอทุกวันอยู่แล้วนี่นานๆเจอทีขอนั่งได้นิดเดียวนะนิดเดียว
ไม่เป็นไรพี่นั่งนี่ก็ได้
พูดมากกันอยู่ได้ถ้าไม่นั่งจ๋านั่งเองเนี่ยแหละ
อะไรอะคุณจ๋า
พี่หญิงก็ไปนั่งข้างวิวัฒน์ไปค่ะ
โอเคนะครับ
นี่พี่หินจ๋าไม่ใช่หมานะคะจ๋าไม่กัดแฟนของพี่หินหรอกค่ะ นั่งเลย
โดมแขนน่ะ
อย่าห่วงจริง
ครับ วันนี้เรากินอะไรกันดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมให้พี่มิตาเลือกดีกว่าในฐานะแขกคนพิเศษ
อ่ะได้เลย จ๋าเลือกเอง ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตุ่มขอกินแล้วนะครับ
รอมา มิตาครับ
ขอบคุณค่ะพี่หิน
กุ้งดีกว่านะ
โอ๊ย กุ้งตัวเริ่มเลยน่าอร่อยชะมัด ตูมจ๋าอยากกินผักอ่ะ
ครับ
เอาผักให้จ๋าหน่อย
ขอโทษนะครับ
เร็วๆ ให้วิวัฒน์ดีกว่า โอ๊ยพี่มิตาขอโทษค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจ๋าเช็ดให้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เห็นมิตาไปเข้าน้ำก่อนนะ
จ๋า จ๋า
พี่หิน ห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายเข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจ๋าไปดูพี่มิตาให้เองค่ะ
คุณจ๋า อย่าให้พี่รู้นะว่าตามไปแกล้งเขาอีกอะ
โธ่พี่ชายค่ะเมื่อกี้จ๋าไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะจ๋าอยากไปขอโทษพี่มิตาให้จ๋าไปดูแลพี่มิตานะคะ จ๋าไปนะคะ
BUGABOOINTER